สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ป๋องเองค่ะ วันนี้นะคะมีของใหม่ล่าสุด ซึ่งทุกคนยังไม่เคยได้ใช้ คุณป๋องเองก็ไม่ได้ใช้แต่เมื่อคืนได้ใช้แล้วนะคะ ใครมีปัญหาคราบฟันไหมคะคราบหินปูนก็ดีคราบบุหรี่ก็ดี ใครมีความรู้สึกว่าเราแปรงฟันแล้วอยู่ได้แค่2ชั่วโมง นอกนั้นรู้สึกแบบเมื่อปาก ใครรู้สึกไม่มั่นใจมั่งคะ ทั้ง 24 ชั่วโมงที่เราอยู่ทำงานเนี่ยค่ะ ใครรู้สึกแบบว่าโอ้ยทำไมยาสีฟันเนี่ยแบบ ไม่โดนใจอ่ะมันไม่ถูกใจอ่ะบอกไม่ถูก ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเลยนะคะพี่ป๋องมีของดีแล้วเพราะพิสูจน์แล้วก่อนที่เราจะมาไลฟ์กันพี่ป๋องต้องพิสูจน์ก่อน นะคะหนึ่งนะคะตัวนี้แต่ เขาเรียกว่ายาสีฟันคลิสเตอร์ตัวใหม่เป็นแบบสมุนไพรนะคะคนไทยต้องชอบเพราะอะไรเหรอคะอ่ะมาดูกันมันมีสมุนไพรอยู่ในนี้11ชนิดเลยซึ่งคนไทยชอบมากแล้วตัวนี้ทำที่ประเทศอินเดียเนาะก็น่าจะว่าที่ประเทศอินเดียสมุนไพรเยอะเนาะ นะมีอะไรบ้าง11ชนิดมีก้านพลูก้านพลูทำอะไรกลิ่นปากค่ะนะคะบรรเทาอาการปวดฟันใครปวดฟันใครมีกลิ่นปากก็ใช้ก้านพลู นะคะแล้วก็มีทรีทรีนะคะป้องกันนะคะกลิ่นปากเหมือนกัน ใครที่แบบกลิ่นปากเยอะสูบบุหรี่อย่างเงี้ยทรีทรีช่วยได้ค่ะแล้วก็มียูคาลิปตัสช่วยอะไรคะช่วยคราบพลักค่ะใครที่มีคราบนะคะที่เป็นคราบ สีน้ำตาลเนี่ยค่ะตัวยูคาลิปตัสคราบฟลัดได้เลยนะคะแล้วก็ป๊อปเปอร์มินต์ให้ลมหายใจสดชื่นอันนี้พี่ป๋องชอบค่ะเพราะว่าถ้าเรารู้สึกลมหายใจสดชื่นเราจะมั่นใจนะคะแล้วก็มีมะนาวค่ะนะคะมะนาวลดปวดฟันใครปวดฟันบ่อยนะคะใครเสียวฟันทำความสะอาดฟันค่ะมะนาวอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็สเปซอะไรนะ spearmint มิ้นทำให้ลมหายใจสดชื่น และมีใบโหระพาเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าใบโหระพาป้องกันเชื้อโรคได้ อยู่ในนี้ค่ะแล้วก็มีการบูน นะคะให้ความเย็นและป้องกันเชื้อโรคสุดยอดเลยขิง ช่วยป้องกันเชื้อโรค ชะเอมเทศช่วยให้กลิ่นสดชื่นป้องกันฟันผุสะเดานี่แปลกใจจังสะเดานะคะยับยั้งแบคทีเรียในช่องปากมีครบหมดเลยนะคะทำลายเชื้อโรคยับยั้งแบคทีเรียให้ฟันขาวขัดฟัน นะคะสุดยอดไหมคะนี่คือส่วนที่เพิ่มมาแต่เดิมเนี่ยเขาก็มีอยู่2ส่วนนะคะอะไรเอ่ยเพราะว่าเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยจุลินทรีย์มันทำงานนะคะถ้าเราไม่แปรงมันเลยเนี่ยจุลินทรีย์ก็ทำงานจะมีความสภาพเป็นกรด พอสภาพเป็นกรดปุ๊บมันก็ก่อให้ฟันเราผุนะคะมันก็ไปทำลายสารฟันเราฟันแล้วก็จะผุ แต่ถ้าเราใช้ยาสีฟันคลิสเตอร์นะคะเขามี อะไรนะไอเดนติกหรือว่าซิก้าเนี่ยค่ะขัดมันมีสารขัดฟันที่ละเอียดอะค่ะที่ละเอียดให้ฟันขาวสะอาดโดยไม่ทำลายผิวเคลือบฟัน บางยี่ห้อนะคะทำลายสารเคลือบฟันนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยตัวถ้าเราไปดูว่าใครอยากไม่คือยาสีฟันไหนก็แล้วแต่ที่มีซิก้านะคะจะไม่ทำลายสารผิวเคลือบฟันพูดง่ายๆไปดูเลยก่อนซื้อยี่ห้อไหนก็ได้นะคะต้องมีซิก้านะคะถ้าไม่มีซิก้าแสดงว่ามันขัดขาวแล้วทำลายสารเคลือบฟันเราไป ตัวนี้ไม่ทำลายนะคะ แล้วก็มีตัวมีอะไรนะ ลีมิเนตลีมิเนตเนี่ยช่วยคืนแร่ธาตุสู่ผิวเคลือบฟันให้ฟันแข็งแรงพอเราแปรงฟันแล้วเนี่ยแร่ธาตุมันจะหายไปได้ใช่ไหมคะแต่ตัวเนี้ยแปรงปุ๊บเคลือบปั๊บเลยแปรงปุ๊บเคลือบสารเคลือบฟันให้เราดังเดิมนะคะอ้าวแล้วก็ฟันขาวสะอาดนะคะขจัดกลิ่นพวกชากาแฟบุหรี่พี่ป๋องมั่นใจเลยเมื่อคืนพี่ป๋องแปรงพี่ป๋องนึกถึงคนที่สูบบุหรี่เลยนะ นึกถึงคนที่มีคราบเลยนะเขาต้องชอบอ่ะเพราะตัวนี้กระจัดคราบได้ดีมากด้วยมะนาวน่าจะเป็นมะนาวนะที่กระจัดคราบเมื่อกี้นะคะและมีฟลูออไรด์ค่ะป้องกันฟันผุเด็กๆชอบนะคะมีฟลูออไรด์และมีส่วนผสมสมุนไพรที่ลมหายใจสดชื่นเมื่อกี้แต่ตัวสำคัญของเขาคือ1สมุนไพร11ชนิดนี้2มีซิก้าเป็นสารเคลือบสารกัดฟันที่ละเอียดมากและไม่ทำลายผิวฟัน3ลีมิเนตจะเป็นสารเคลือบฟันเพราะว่าเราแปรงแล้วเราต้องเคลือบเราแปรงแล้วก็เคลือบ3ส่วนนี้สำคัญนะคะสมุนไพรทำให้เราสดชื่น นะคะแล้วก็3อย่างนี้ทำให้ฟันเราสวยดังเดิมดูนะ เห็นไหมฟันพี่ป๋องเนี่ยอายุ47แล้วนะคะแต่ฟันเนี่ยยังแข็งแรงนะคะยังสวยยังขาวยังเนี่ยฟันพี่ป๋อง เพราะพี่ป๋องใช้ตัวนี้มาอันนี้ยังไม่ใช้นะเพิ่งใช้เมื่อคืนคือใช้อีกตัวนึงคือตัวนี้นี่ใช้ตัวนี้ใช้มา13ปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนใจเลยแต่ตัวนี้เพิ่งมาเมื่อคืนลองแต่ชอบนะคะชอบมากแล้วรู้สึกได้เลยว่าสดชื่นจริงๆนะเทคนิคการใช้เหรอคะ นี่ตัดมาเลย แปรงก็คิตเตอร์นะ นะจะแปรงให้ดูนะ แปรงให้ดู นะ นะ ฮะแค่เอายาสีฟันเดี๋ยวแปรงลบออกอ่ะ แค่เอายาสีฟันลงไปเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าสดชื่นรู้สึกว่าแบบมันสะอาดอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกสดชื่นรู้สึกสะอาดดีมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะก็ลองไปดูค่ะนะคะยาสีฟันตัวนี้น่าสนใจมากๆแล้วพี่ป๋องคาดว่าคนไทยชอบและยอดถล่มทลายถ้าใครไม่ได้แปรงไม่ได้ลองนะตกยุคแน่นอนนะคะไม่อินเทรนด์นะคะเพราะตัวนี้ออกแบบมาครบเครื่องทุกสิ่งอย่างเลยนะคะครบทุกสิ่งอย่างที่คุณอยากได้ในยาสีฟัน นะคะตัวนี้ที่คุณอยากได้คุณต้องชอบแน่และช่วงนี้โปรมากๆนะคะเหมือนเมื่อวานพี่ป๋องไปรับมาที่ช็อปนะคะก็มียาสีฟัน1หลอดและตัวเก่าอีกหลอดหนึ่ง นะคะเลือกได้นะคะพี่ป๋องจ่ายไป444 บาทแต่ได้แปรงมา2อัน นะเดี๋ยวเราก็มารีวิวแปรงกันแต่ได้แปรงมา2อันทั้งหมดเนี้ย444 บาทพี่ป๋องกะว่าพี่ป๋องอยู่กัน2คนใช่ไหมคะก็น่าจะได้ประมาณปีนึงพอดีเพราะเนี่ยได้6เดือนนี่6เดือนโดยสถิติของพี่ป๋องแล้วนะก็ปีนึงพอดี นะไปสอยกันนะคะถ้าอยากได้ฟันที่สวย